เห็นสายชาร์จแบตนี้ไหม แม่ลองถอดแม่ถอดสายชาร์จแบตเข้าออก3 ครั้ง แล้วก็เสียบตูดชาร์จแบตกับโทรศัพท์ เขาบอกว่าจะมีสิ่งที่น่ามหัศจรรย์เกิดขึ้น แม่ลองทำดู
อะไรใหญ่ยังไงอะ
ถอดเข้าถอดออก3 ครั้ง
หนึ่ง สอง สาม
แล้วก็เสียบ แล้วก็ชาร์จแบตเลย
เบลอยากกลับกรุงเทพไหม ไม่อยากเหรอ อยากอยู่นี่ใช่ไหม
ร้อนมากเลย
พ่อครับ
ครับผม
ไอ้นั่น
อะไร
หนูกำลังไปเล่นกับเพื่อนๆอ่ะ
เออ
แล้วหนูเห็นผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะ
อืม
ผู้หญิงอ่ะควักนมให้ผู้ชายดูดเลย
ฮะหน้าบ้านเราอะ กลางวันแสกๆนะ โอ้โหวัยรุ่นสมัยนี้มันไม่กลัวแล้วนะผู้หญิงอายุเท่าไหร่นะ
18
โอ้โหยังวัยรุ่นอยู่เลยอะแล้วผู้ชายอะ
10 เดือน
จะอะฮะ10 เดือน เออเพราะว่าไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิงอะ
อะไร
มันแม่ลูกกัน
ไล่กัน
วันนี้ตื่นเช้ามาตกใจมากครับ พ่อค้าขายข้าวแถวบ้านโดนตำรวจจับ ค้ายา นะฮะ ผมอยู่ในซอยนี้มาตั้งนาน ผมไม่เคยรู้เลยว่าแกขายข้าว นะครับ
ทำไมมันโล่งอย่างนี้เนี่ย
รถบนถนนไงลูก
เฮ้ยหมายถึงอันนี้
อะไรอ่ะ
กระเป๋าตังค์เนี่ย
อ้าว เวรละกูแล้วใส่แมสทำไมสองชั้นเนี่ย
ก็เขาประกาศแล้วไม่รู้เรื่องหรือไง
ทำไมอ่ะ
หมอเขาบอกให้ใส่แมสสองชั้น
เอ้า เวรกรรม
อยากจะเลี้ยงแมวสักตัว อยากจะเลี้ยงแมวสักตัว อยากเลี้ยงแมวจังเลยเบื่อไอ้หมาไซบีลิงโอ้ยอย่าดัน โอ้ยอย่าดัน
รู้สึกยังไงครับ คิดถึงเมียไหมครับ ฮะคิดถึงเมียไหม
เฉยๆ แล้วแต่อารมณ์
สวัสดีครับ
คือป๊อปปวดเข่าเว้ย ก็เลยไปซื้อยามากิน แล้วเนี่ย เราว่าเราชี้ตรงเนี้ย ชี้ถูกแล้วนะ แล้วดูเภสัชดิ ดูให้ยามาดิ อื้อหือ คือมันไม่ได้เพลียตรงนั้นอะดูดิ ดูหยิบมาให้ดิ
จะยิ้มอะไร
อะไรไม่ได้ยิ้มอะไรเขาก็แชทเล่นกับเพื่อนนี่แหละ
ดูอะไร
ไม่ได้ดูอะไรตัวจะจับผิดอะไรกันนักหนาเนี่ยเขาแชทกับเพื่อนอยู่
แหกตาดูข้างหลังก่อนไหม
ข้างหลังอะไร
นู่นข้างหลัง
อะไรเขาเอาไว้
เวลาโกหกอะไรแหกตาดูบ้าง
เอาไว้ตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
ตั้งนานแล้ว
เห็นหมดได้หรอ
นี่ผมจะแกล้งแฟนนะครับ แฟนผมคนดีมากครับ เวลาตกใจเวลาอะไรไม่เคยด่าผมสักคำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันตกใจดูว่ามันจะด่าผมไหม
ทำอะไรอ่ะเหี้ยพ่อมึงตายสัตว์ดิ เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง
จะไปข้างนอกใส่แมสให้ลูกยังเธอ
ใส่แล้ว
ไหนดูดิให้พ่อดูหน่อย ใส่แมสยังลูก โอเคไปได้ละ ไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ได้เวลาพักผ่อนเพื่อนๆโอ้ย สุขใดเล่าจะเท่านอนตักเมีย ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
จริงเหรอ
จริง
แล้วไอ้ดูอยู่นั่นน่ะซิกแพคนะ
ไม่ได้ดู
ไอ้อ้วนมึง
ดูทุเรียน
ผู้หญิงกระโดดหก
แค่ปุ๊บปุ๊บปังโป้งเปี้ยง เฮีย
ไม่สนิทแม็ก
แล้วเป็นควยอ่ะ
เอ้า ก็ไม่สนิทไง
ไม่สนิทแล้วเป็นควยอะไร
เอ้า ก็มันไม่สนิทอ่ะ
ไม่สนิทมีไม่มีอะไรก็พูดไม่ดีถ้าไม่สนิทอ่ะ
กูหมายถึงประตูอ่ะมึงปิดไม่สนิท
เอาเหรอขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยมึงนักเลงมาจากไหนวะ
ก็ไม่รู้อ่ะครับ
เมาก็นอนดิ นี่ไม่หลับไม่นอน มานอนตาแข็ง มานอนตาแข็งอยู่ได้ เออ
ไอ้เหี้ยดูบริการลูกค้าไอ้หน้าหี
แล้วเป็นคุยเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์กูฟ้องแม่งเลยเนี่ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
เอามึงอยากตกงานไหม
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ ตีด้วยหน้าจ่ายเลย
ยืมรถแม่ออกมา เฉี่ยวเสานิดหน่อย แม่คงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง